นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Divergent Mind Thriving in a World That Wasn't Designed for You ของ Jenara Nerenberg หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือจิตวิทยาที่เกี่ยวกับเรื่องเพศอย่างเดียวและเรื่องเพศในที่นี้ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์แต่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง gender หรือว่าอุปนิสัยทางเพศโดยเฉพาะเพศหญิงเป็นหลักตอนที่ผมเลือกอ่านหนังสือเล่มนี้ผมรู้สึกว่าจริงๆมันมีสิ่งที่เรายังไม่รู้อยู่อีกเยอะเกี่ยวกับเพศหญิงซึ่งจริงๆแล้วหลายคนอาจจะชอบ stereotype ไปจัดหรือว่าอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเพศแต่ในความเป็นจริงแล้วเพศหญิงเป็นเพศที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้อ่อนแอที่ทุกๆคนคิดแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดของเพศหญิงก็คืออาจจะมีความผู้นำมากกว่าผู้ชายบางคนซึ่งจริงๆคนเขียนเขาค่อนข้างจะออกเป็นแนว feminine นิดหนึ่งเหมือนประมาณ feminism ที่เขาอาจจะมีความโน้มเอียงไปในฝั่งผู้หญิงแต่ผมก็ยังอยากที่จะศึกษาว่าการที่เราศึกษาเกี่ยวกับเพศหญิงจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุปนิสัยจิตใจร่างกายระบบทั้ง psychology biology สิ่งต่างเหล่านี้มันทำให้เราเรียนรู้ที่จะเข้าใจผู้อื่นอย่างแท้จริงและเป็นเพศที่ผมไม่ได้เป็นด้วยก็คือเพศหญิงนั่นเองผมไปตั้งคำถามขึ้นมาว่าจิตใจที่แตกต่างมันอาจจะเป็นเพราะการหล่อหลอมทั้งทางภายในและภายนอกได้ทั้งนั้นจิตใจที่แตกต่างหมายความว่าจิตใจที่แตกต่างในที่นี้ก็คือชื่อหนังสือนั่นเองผมเชื่อว่าคนเราแม้กระทั่งเพศเดียวกันอาจจะมีจิตใจที่แตกต่างและหลากหลายไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายหรือไม่ว่าคุณจะเป็นเพศที่3หรือ4 5 6ก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราเรียนรู้ที่จะเข้าใจว่าบางครั้งสิ่งเราถูกหล่อหลอมเนี่ยอาจจะมาได้ทั้งหลายปัจจัยหลักๆก็จะมีแค่ปัจจัยภายนอกแล้วก็ภายในเท่านั้นเองแล้วบางครั้งเนี่ยปัจจัยภายในที่คุณเป็นยังไงอย่างเช่นคุณกล้าแสดงออกอย่างเช่นคุณเป็นคนที่กลัวการเจอสังคมบางคนมีความเซนซิทีฟกับคำพูดของคนหรือแม้กระทั่งบางคนก็เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำสิ่งเหล่านี้มีจุดเริ่มต้นจากภายในทั้งหมดเลยบางครั้งเราอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้กลัวบางคนมีความหวาดระแวงปัญหาในสิ่งที่กำลังจะเจอในอนาคตสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดและเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับแล้วก็ทำความเข้าใจว่ามันไม่ได้เป็นที่เรื่องเพศแต่มันเป็นที่เรื่องของความคิดจิตใจมากกว่าแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันเป็นการศึกษาเกี่ยวกับความคิดและจิตใจของผู้หญิงว่าทำไมเพศหญิงถึงมีอารมณ์ที่อ่อนไหวมากกว่าผู้ชายจริงๆแล้วเพศหญิงไม่ได้มีอารมณ์ที่อ่อนไหวมากกว่าแต่เขาสามารถรับรู้อารมณ์ได้มากกว่าเท่านั้นเองเหมือนกับว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถรับสิ่งเร้าได้เร็วกว่าผู้ชายเท่านั้นเองสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ชี้วัดว่าความอ่อนไหวเลยมากกว่ามีความเซนซิทีฟมีความเข้าใจ มีความเป็นแม่มีความใจกว้างสิ่งเหล่านี้คือคุณสมบัติของผู้หญิงทั้งหมดเลยแต่ก็มีบางคนที่อาจจะมีความไม่เหมือนกับพื้นฐานที่ผู้หญิงควรจะมีแต่หนังสือเล่มนี้ก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นความแปลกหรือความผิดปกติแต่มองว่ามันคือความหลากหลายและก็ความแตกต่างเท่านั้นเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจว่าสิ่งต่างๆที่เราเป็นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราแปลกหรือผิดปกติแต่มันคือความแตกต่างและหลากหลายทางพันธุกรรมทางสรีระทางธรรมชาติซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ทุกคนจะต้องเหมือนกันทุกคนต้องมีความแตกต่างเพื่อเรา across กันเราพาเรากันเพื่อเจอความแตกต่างนี่แหละนี่คือสิ่งที่จะเป็นตัวนำในการวิวัฒนาการของสปีชีส์มนุษย์นั่นเองแล้วก็ทุกๆสปีชีส์เลยการเริ่มต้นที่จะยอมรับบางนิสัยบางความคิดและบางจิตใจที่ไม่เหมือนกับเราบางคนอาจจะดูแปลกแต่นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้มันในหลายครั้งเราอาจจะลืมไปว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือการที่เราเรียนรู้ที่จะยอมรับความแตกต่างแน่นอนความแตกต่างมันคือสิ่งที่ไม่เหมือนกับเราไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์สีผิววัฒนธรรมแม้กระทั่งสิ่งที่ละเอียดกว่านั้นก็คือความคิดและจิตใจหลายครั้งเราอาจจะไปตัดสินเขาด้วยการรู้เท่าไม่ถึงการหนังสือเล่มนี้มาเริ่มปิดแกปว่าเราอย่าพยายามไปตัดสินผู้หญิงเราอย่าไปบอกว่าเพศนี้จะต้องเป็นแบบนี้เพศนั้นจะต้องเป็นแบบนั้นหรือว่าคนนี้ต้องเป็นแบบนี้คนนั้นต้องเป็นแบบนั้นนั่นคือการที่เราพยายามไปบีบบังคับให้เขาต้องเป็นแบบนั้นเราจงเปิดรับพื้นที่ให้กับทุกๆคนอย่างเท่าๆกันและนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในสังคมที่คุณจะต้องเรียนรู้ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นและก็ไม่เป็นในสิ่งที่ตัวเองต้องการนั่นคืออำนาจโดยชอบธรรมของมนุษย์ทุกคนแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับและก็น้อมรับมันด้วยว่าเราไม่มีสิทธิ์จะไปบังคับใครไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งและด้วยความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นพ่อแม่ลูกแล้วก็ครอบครัวนั่นเป็นสถาบันเริ่มต้นที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งจากความไม่เข้าใจเป็นความเข้าใจมากยิ่งขึ้นสุดท้ายนี้ทั้งนี้การจะยอมรับความแตกต่างจะต้องประกอบกับจิตใจที่กว้างขวางพอสมควรหากเราไม่สามารถทำได้ก็ไม่ถือว่าผิดอะไรหนังสือเล่มนี้จะเหมาะคนที่มีความคิดที่เปิดกว้างทางความคิดมากๆเพราะว่าเป็นการยอมรับสิ่งที่เราไม่ได้เป็นแล้วมันก็จะเป็นความหลากหลายของพันธุกรรมสิ่งต่างๆในสังคมที่ไม่เหมือนเราเลยเขาถูกเลี้ยงดูมาอีกแบบนึงเขามีอุปนิสัยที่แตกต่างและบางทีดูแปลกแยกแต่นั่นจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องไปบอกหรือไปตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนยังไงหากเรายังไม่รู้จักเขาหากเรายังไม่ได้สนิทสนมกับเขามากเพียงพอคุณอาจจะยังบอกไม่ได้ว่าเขาเป็นนิสัยแบบใดหรือเป็นคนแบบไหนจริงๆสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเปิดใจให้กว้างๆถ้าเกิดสมมติคุณไม่ได้ใจกว้างมากเพียงพอนั่นไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่มันอาจจะทำให้คุณมีมุมมองที่แคบกว่าคนที่ใจกว้างก็เท่านั้นเองหนังสือเล่มนี้อาจจะมาช่วยคุณให้คุณมีจิตใจที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นและผมก็ยังเชื่อว่ามันดีสำหรับทุกๆคนไม่ว่าคุณที่เป็นผู้หญิงไม่ว่าใครที่เป็นเพศอะไรก็ควรอ่านหนังสือเล่มนี้เพราะหนังสือเล่มนี้มาทำให้เราเข้าใจผู้อื่นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเพศหญิงนั่นเองผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ